ครับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเกม Gundam Evolution นะครับเดี๋ยว EP นี้ผมจะเล่นเป็นตัว Gundam เนี่ยพระเอกเลย รู้สึกว่าด่านนี้จะเป็นอยู่นอกโลกนะครับอยู่บนดวงจันทร์นะครับเนี่ยดวงจันทร์จริงๆด้วย อย่างเฟี้ยวเลยอะ เล็งยิงโอ้ไม่โดนเลย
Reloading.
เฮ้ย
How about this?
ตัวปืนคู่เครื่องบินเจ็ตไม่ เอ้ยเฮ้ยตัวพระเอกยิงแรงมากครับ โอ้ตั้งโลได้ด้วยสวย โดนโดนโดน อันนี้เป็นเหมือนแอสซอลอะ โดนยิงแรงจัดอะ โอ้เจ็บอะเจ็บ
They discovered my location. Enemy down.
เจ็บ ไม่ไงโอ้เป็นไรเฟิลอะ นี่โอเคล่วงสวย โอ้แรงครับตัวนี้ <laughs> ตัวพระเอก ยังว่าตัวพระเอกอะ ต้องเก่งอยู่แล้ว ไม่ไงไอ้ โดนโดนไปทิ้ง โดนสวย
They discovered my location.
พังไปดิ โอเคเลยอะ ตั้งโล่สวย เฮ้ยมันมาไอตัวโล่โอ้โห พังเลย โล่กันไม่อยู่นะครับ โอ้เดือดจัดยิงกันเดือดละ <laughs> เออ ไปครับ โอ้มัน เฮ้ยด่านนี้แม่งมันว่ะ มันกว่าด่านในแคนยอนนี่ครับ ที่ตั้งโล่ไว้ โอ้ยตัวนี้มา เบอร์เซิร์ก
I'll leave the rest to you.
ซ้อมหน่อยเพื่อนซ้อมหน่อย
Power.
สวย
Give me a hand.
โอเคเฮ้ยมันมาอีกแล้ว นี่ไงล่วงไปดิ
Enemy brawler destroyed.
พังไป ไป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  โอเคเขายึด พังไว้ดิสวย
They found me. Enemy unit destroyed.
ซ้ำเออ คืออะไรตัดระเบิดหรอ disarm โอเค โอเคสำเร็จสวย ตั้งโล่ จุกมันจุกจุก ผมเกือบตายอ่ะดีแล้วเพื่อนมาช่วย ยิง พังไปดี
Fully charged and ready to go.
สวย
Activating G-Maneuver.
นี่คืออะไรวะเนี่ยอันตีเหรอ
The enemy has set a mega charge at objective A.
ตั้งโลไว้
Disarm the enemy mega charge.
อันนี้เราเป็นฝ่ายบุกหรือฝ่ายตั้งรับเนี่ย
Watch out! This shield's almost done!
น่าจะเป็นฝ่ายบุกนะ เอ้ย อุ้ยมันไวมากครับตัวนี้
Select a suit.
เฮ้ยแต่แรงแต่แรงเอาตัวนี้แหละ กันดั้มเฟี้ยว
I won't fall for that again.
มา
Don't let the battle get to you.
หลอยยิงครับหลอยหลอยอุ้ยมันตัวนี้มันวิ่งไวมากโดนโดนโดน
That mega charge is going to blow.
ฟังไปดิ
Disarm it.
เปิดอันติสวย
Chew on this!
โอ้ผมจะตาย
1 minute remaining.
นี่ไงนี่ไงเอ้ยนี่ไอ้
An allied mobile suit defending
หลอยหลอย หลอยครับหลอยหลอยหลอย
Objective A has been destroyed.
เล็งยิง
Protect the remaining objective at all costs.
เจ็บอะบอกเลยว่าเจ็บโอ้โหมันเข้าหลังผมมาเซ็ตยอ
To you.
เฮ้ยซ้อมหน่อย เพื่อน
I won't fall for that again.
เอ๊ะ ลิฟต์ขึ้นได้ไหมเนี่ยโอเค โอ้มันครับทุกคน เฮ้ยด่านนี้มันนะเนี่ย เอาลิฟต์จะลงโถโอเค ตามเส้นปะนี่ไป เส้นปะมันจะพาไปไหนวะเนี่ย อุ้ยนี่ไงมีตัว ตั้งรับไว้ อุ้ยไอโล่
Captured the waypoint.
นี่ไงห้าวเหรอแตกไปดิ
Reloading. 1 sec. We've successfully captured the waypoint.
ผมมา
The enemy has captured the waypoint.
ลูก
Area contested.
ตั้งโล่ไว้
Much more damage! The enemy has placed a megacharge. The enemy has set a megacharge at objective.
ตั้งโล่ไว้ โอ้โหมันจะตายอยู่แล้ว
Disarm the enemy megacharge. An ally is defusing the megacharge.
เออ เออนั่นแหละลูกซองสวย ไป
An ally is defusing the megacharge.
โตไป
The megacharge
อุ้ยอะไรวะเนี่ย ตั้งโล่ไปก่อน
disarmed.
พลังอะไรมันวะโอ้โหทีเดียวผมตายอ่ะ ไปเพื่อน
The enemy has captured the waypoint.
ข้างบนข้างบน สับเหรอ
Fight for control of the target. The enemy has placed a megacharge.
โดน
G maneuver charged. The enemy has set a megacharge at objective A.
ข้างบน เอ เอาขึ้นก่อน
Disarm the enemy megacharge.
ไหนไหน
Area contested.
แตกไปดิแตกไป สวยตาย
Successfully captured the waypoint.
นี่ไง มันคือระเบิดเหรออันเนี้ยเป็นอันติใช่ไหม
Ally is disabling the Megacharge.
โอ้แรงแรง โอ้โดนมีคนโดน damage ผมด้วย
Charge at Objective A has been disarmed.
แรงแรง
That was cool.
เฮ้ยผมจะตายวะข้างบนข้างบนข้างบนข้างล่างโอเค มันไปแล้ว โดนอะเจ็บอะ ไม่รู้ว่ามุมได้เปรียบกว่าครับ โอเคแตกสวย เพื่อนบวกอยู่ไปลุย ข้างนอก
Captured the waypoint. The enemy has placed a mega charge.
ตั้งลบไว้โอเค โอ้โหมันแรงเกินโอ้โดน stun
Charge at Objective A.
โอ้โหคือตัวมีตัวแก้ทางกันนะเกมเนี้ยมันกึ่งๆเป็น FPS RPG นะ MOBA FPS MOBA คือตัวแต่ละตัวมันมีตัวแก้ทางของกันและกันอยู่แล้ว ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบครับต่อเป็นตัวพระเอกก็เสียเปรียบได้เหมือนกันถ้าเจอตัวที่แก้ทางได้ skill แก้ทางกันนะ
I'll leave the rest to you.
เฮ้ยซ่อมหน่อยเพื่อนซ่อมหน่อย เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า โอ้โหโอเค <laughs> ไม่น่ามาซ่อมเลย เฮ้ยไม่น่ามาชุบเลยเพื่อน ตายคู่เลย
We're in danger of failing this mission. Push hard. 30 seconds left in the mission.
ฟังไว้
Just a little time left. Hurry!
เอ้ย เฮ้ยตั้งโล่ไว้
Round complete.
โอเคจบตาแรกครับ น่าจะแพ้ปะ
Preparations complete.
ไปครับ
Pilots,
รอบที่สองโอ้โหมันมาถึงก็รอเลย ตั้งรอไว้
Good luck out there.
โอ้ ทำยิงโดนโล่เหรอ ผมมา นี่ไงโดนหัวไปดิ ลากหัวคม ขอลากหัวคมหน่อย ลากหัวคมลากหัวคม สวัสดีครับ ผมมาเครื่องบินเจ็ต
Allied unit down. Reloading. 1 sec.
โอเคมันไปละ ขวาขวามี นี่ไง นี่เออ
Charge set at objective B. Prevent enemy. The enemy is trying to disarm the megacharge.
นี่ไงสวย โอ้ยมาห้าวนะผมเกือบตายเหมือนกัน PVP 1-1ครับไก่ตัวเนี้ยสู้ยากนะเนี่ยมันไล่ทุบอะ
The enemy is trying to disarm the megacharge.
ระยะไกลเขาเสียเปรียบอะ
Charge at objective B has been disarmed.
ไป
Allied unit down.
ตั้งโลไว้ โอ้เต็มเลยอย่าขึ้นอย่าขึ้น เอ้ยลากผมลากหัวลากหัวคมคมลากหัวคมคมโอ้ผมจะตายผมจะตาย ลากหัวคมคม เอ๋
We've successfully captured the waypoint.
เอ๋ เอ้ยผมจะตายวะ ตั้งโลไว้ สวยพังพังไปพังสวย
Work together. We can take
เอ้ย โอเคสวยโอ้ผมไม่ตายครับถึก
On our way. They discovered my location.
โอ้ยจะตาย คิวครับโอเคสวย มีที่เติมเลือดไหมเนี่ย
Megacharge countdown has begun.
อีกเครื่องบินเจ็ต
Defend it
มันบางสุดแล้ว
Charge set 3 minutes.
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
Prevent enemies from disarming the megacharge. The enemy is trying to disarm the megacharge. The megacharge
ใส่เป็นซ่อมโอเค
has been disarmed.
ระเบิดไป
Maneuver.
มีไหมโอเค
Megacharge countdown has begun.
ไอ้เครื่องบินเจ็ตมาอีกแล้ว
Megacharge set at objective B.
ข้างบน
Prevent
พังไปดิ
from disarming the megacharge.
ไอตัวเครื่องบินอ่ะเป็น carry อ่ะไม่ควรมาบูเว้ยซึ่งหน้าไม่เหมาะเลยอ่ะ เลือดบางตัวบางเกาะบางมากอ่ะ เหมาะกับการหลอยยิงไกลๆอ่ะยืนหลังเพื่อนอ่ะแต่ปืนมันแรง
Charge at objective B has been disarmed.
ตั้งโล่ไว้
Shield is holding.
โอ้ยบน โอ้โห แม่ง บินยิงเลย รถถัง
Allied
เดือดจัดตรงนี้
Select the suit you wish to
เฮ้ยผมเกิดได้เกิดตรงนี้
I won't fall for that again.
ตั้งโล่ไว้ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนระเบิด ไหนอยู่ไหน ข้างบนขวา โอ้ ไอตัวนี้ไล่สับชาวบ้านเลย ไอ Berserk ลูกซองยิงมัน
Select the suit you wish to pilot.
เอ้ากดผิดเลือกไกลเลย ไม่เป็นไร
Countdown has begun. Megacharge set
เฮ้ยข้างบนมีตัว
Prevent enemies from disarming the megacharge. That was cool.
มันขึ้นไม่ได้ไงวะ อย่าได้ซ้อม
Minute remaining.
The enemy is trying to disarm the megacharge.
ไหน
Objective B has been disarmed.
มาดิ โอ้โหยิงมันไม่โดนเลยมันไวมากครับทุกคนตัวนี้ ปืนผมมันไม่ใช่ full auto ด้วย เป็น semi rifle อะ
30 seconds left in the mission. We have to place the megacharge. Select the suit you wish to pilot. Megacharge countdown has begun. Defend it until the megacharge set
โอเค มันมาแล้วไอตัวนี้หลอยหลอยหลอย
Prevent An allied mobile suit has been destroyed. 10 seconds
หลอยหลอยระยะไกล
The enemy is trying to 5, 4, 3, 2,
มา
1.
เอ้ยเอ้ย
Entering overtime.
เอ้ย มันมาแล้ว เอ้ยล้วงไปดิแตกไปสวย
Trying to disarm the megacharge.
นี่ไง ผมไว้ เราคุมตรงนี้ได้อยู่ครับ อือหืออือหือบินยิงโอ้ยิงไม่โดนเลย โอเค เอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่เอ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โผล่มาดิโผล่มาโผล่มาโผล่ โผล่มาเรียบร้อยล่วงไปสวยแตก เอ้ยมันหลอยเพื่อนเรา
One objective remains. Destroy.
มาเดี๋ยวซ้อมให้เพื่อน
I'll revive you.
โอเค
That should do it.
ไอตัวนี้เยอะเหรอวะ ไอตัว Berserk เอ้ย reload จะตายไหมเนี่ย โอเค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 กำลังไป
Understood.
ที่หลังเข้า
Megacharge countdown
ตั้งโล่ไว้
Defend it until the megacharge set at objective B. Prevent enemies from disarming the megacharge.
นี่ไง เอาเว้ยกันดั้มเวียดกันดั้ม ไหนอะ
Trying to disarm the megacharge.
โผล่มาเอามันหนีไปแล้วอะ กันดั้มเวียดกันดั้มครับ
The megacharge at objective B has been disarmed. Your allies in rare form. Enemy G maneuver activated.
นี่ไง
Fully charged and ready to go.
โอ้มันหนีไปแล้ว
Together.
ขอคิวกันดั้มหน่อย
Enemy unit located.
มันมาไอ้ Berserk เห็นนะ เฮ้ย
Megacharge countdown has begun.
มัน ก็โดนเหมือนกันอะโดน skill ผมไปทิ้งอะเจ็บเหมือนกัน
Prevent enemies from disarming the megacharge.
โอ้เดือดวะ <laughs>
We've successfully captured the waypoint.
โอเคเกิดนี่เลย
Select the suit you wish to pilot. The enemy is trying to disarm the megacharge.
ไหน ข้างบน
The megacharge at objective A has been disarmed.
ไอ้เครื่องบิน
Work together. We can take them. Megacharge countdown has begun.
นี่ไง
The megacharge
โอ้ยิงไม่โดนเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Prevent enemies from disarming the megacharge.
โดนไอ้นี่ป้อมปืนมันนี่ไง มันหลอย
Work together. We can take them.
มีไหม หนัว สองกันดั้มเหรอ
The enemy is trying to disarm the megacharge.
โอ้โหผมโดนลอยหลังครับ เออยิงมัน ยังเดือด
1 minute remaining. Select the suit you wish to pilot.
แบบนี้เลย เบอร์เซิร์กอุ้ย อะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหมาเกิดมาถึงก็ล่อเลยเหรอ เฮ้ยซ่อมหน่อยเพื่อน
Got me pretty good.
โอเค
Can anyone fix me up?
ขอซ้ำมันขอซ้ำเองนี่
That was cool.
thank you ครับ สวยนี่ไงตายไปดิ มาดิ
30 seconds left in the mission.
มา
We have to place the megacharge.
เอ้ยซ้ำไม่หมด โอ้มันจะตายแล้ว นี่ไง
Enemy unit is being revived.
โอ้ยเครื่องบิน โอเค
10 seconds remaining.
ล่วงสวย
-5. Megacharge
เอ้ย
3, 2.
โอ้โห
Prevent enemies from disarming the megacharge.
เฮ้ยซ่อมหน่อยเพื่อน
Now entering overtime.
เฮ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ยหลังเข้า
Allied mobile suit has been destroyed. Select the suit you wish to pilot.
มาดิมา ลวงไปดิ เอ้ยนี่ไง เฮ้ยไอ้รถถังไอ้รถถัง มึงตั้งโล่ไว้ โอ้โห โดนอะไรมันก็ไม่รู้
The enemy is trying to disarm the megacharge.
หนัวจะ
Mission complete.
โอเคครับ
We've been defeated.
เอเธอร์ MVP ชื่อเอเธอร์เหรอ โอเคครับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ